สวัสดีครับผมอาร์ท ท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ มาเจสตี้นะฮะมีปัญหาทุกคันนะครับเพราะว่ามันไม่มี cat รถอะไรก็ไม่รู้มันไม่ยอมมี cat มาทุกอย่าง perfect หมดแต่กลิ่นท่อเสียเหม็นบางทีเข้าไปในรถด้วย ทีนี้นะฮะเราก็เลยใส่ catalytic ใหม่นะครับนี่แก้ปัญหาเรื่องกลิ่นนะฮะเยอะๆเลยช่วยได้ลูกอ้วนๆอย่างเงี้ยใส่ในมาเจสตี้หายครับก็ไปดูตำแหน่งที่ติดตั้ง cat กันนะครับว่ามาเจสตี้เราติดที่ตรงไหนดี นี่นะครับเราก็ติดเข้าที่ตัวนี้นะครับนี่จริงๆลูกค้าเราคิดว่าตรงนี้เป็น cat แต่มันไม่ใช่นะมันเป็นแค่หม้อพักเฉยๆแต่ปกติถ้าเป็นวีโก้หรือ Fortuner เนี่ยตรงนี้จะถือว่าเป็น cat แต่นี่เราติดตั้ง cat ใหม่เข้าไปนะครับแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นก็สนใจนะครับ ใครที่ต้องการแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นท่อเสียเหม็นใน โตโยต้า มาเจสตี้ หรือว่าทุกรุ่นเนี่ยมาหาท่อซิ่งได้เลยจบแน่นอนขอบคุณครับ